ครับสวัสดีนะครับวันนี้กลับมากับช่อง Ford by โอ บิ้วๆ นะครับก่อนรับชมคลิปนะครับน้องโอฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องโอหน่อยนะครับเพื่อมีการกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมแล้วก็เสนอโปรดีๆนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับหนุ่มๆหล่อๆสาวๆสวยๆนะครับเดี๋ยวจัดโปรเด็ดๆให้นะฮะ ทุกกลุ่มอาชีพโอดันไฟแนนซ์ให้ได้หมดนะครับผมวันนี้นะครับมากับเจ้าสุดหล่อคันนี้เลยนะครับจะเป็นตัว Next Gen นะครับเป็น Wildtrak หก เอ ที นะครับเกียร์ออโต้แล้วนะฮะ อันนี้นะครับมาสีขาวพิเศษแต่งหล่อเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่และจัดเต็มอะไรบ้างนะครับตามมาเลยครับผม ครับผมราคาสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Wildtrak หก เอ ที นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แต่งหล่อๆเลยนะฮะอันนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับเปลี่ยนทั้งแม็กเปลี่ยนทั้งโช้คนะครับ เดิมๆแทบไม่มีเลยครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าโปรดีๆแบบนี้มีอะไรบ้างนะครับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจัดดอกเบี้ยพิเศษให้เลยนะครับ ตามมาเลยครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับมาตามมาครับ เฮ้ย อ่าสำหรับด้านหน้าของเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะครับแต่งหล่อๆมาให้คุณลูกค้าเลยนะครับ นี่เลยฮะ เดิมๆไม่มีนะครับมีสกู๊ป Raptor ขึ้นมาให้ด้วยนะครับนี่ครับสองชิ้น ดุดันเหมือน Raptor เลยนะครับเทอร์โมไกลๆ อ่าในส่วนของกระ กระจังหน้า Ford FORD นะครับก็จัดเต็มให้คุณลูกค้านะครับแล้วก็มีไฟสิวสามจุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ชุดแต่งเป็นชุดแต่งหน้าของ Victor นะครับผมนี่เลยฮะ โอ้โห Victor มีตัดโครงตัดขอบเรียบร้อยครับเว้าชั่วเซนเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วจะมีคำว่า Victor ข้างๆให้ด้วย เนี่ยถ้าคุณลูกค้าเห็นนะครับโอเค ซุ้มล้อครับผมเป็นซุ้มล้อตีโป่งของ Victor เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับมีคำว่า Victor ขึ้นมา อย่างที่โอเกริ่นไปครับตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับเกียร์หก speed ลูกค้าหากันค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าตัวนี้ ตอบโจทย์ใช้ในเมืองมากนะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อที่โช้คนิดนึงครับโอ้โหอันนี้จัดหนักเลยครับลูกค้า โช้ค Profender เลยนะฮะ หล่อๆเลยครับผม อันนี้คือมีโช้ค Profender อันนี้ครับซูมเข้าไป ปรับระดับได้ด้วยนะฮะไม่อยากจะบอกครับปรับระดับความแข็งความแข็งให้หมดได้เลยนะครับเดี๋ยวมาต่อที่ล้อนิดนึงครับผม มาต่อที่ล้อเลยนะครับ อันนี้เป็นล้อเวกนะครับ โอ้โหหล่อๆนะคันนี้จัดเต็มนะฮะ จานเบรกนะครับของ Run Stop นะครับ อันนี้เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกมาให้เรียบร้อยนะครับ จับกระจานเบรกนะครับ ขับซิ่งๆนี่เบรกอยู่แน่นอนครับผม แต่งมาขนาดนี้ ลูกค้าอัปเกรดนะครับ เป็นยางขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นของโตโยไทนะครับ นี่ครับ เป็นขอบ ยี่สิบ ลายสวยๆเลยฮะ พอเข้ากับแม็กลายนี้ก็จะสวยมากนะครับผม โอเคครับเขียวกันทรงกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วฮะ ของแท้ของ Ford เลยนะครับ จุดเด่นของ Wildtrak อย่างที่ทราบๆกันนะครับ จะมี rack หลังคามาจากโรงงานแล้วนะครับ อันนี้มาจากโรงงานให้เลย ซุ้มล้อด้านหลังนะครับ โอ้โห ดูล้อด้านหลังครับหล่อมาก เนี่ยครับโช้ค Profender นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นโช้คนี่เป็นอย่างนี้นะฮะ แหนบเดิมๆโรงงานยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าเสริมโช้คเข้าไปนะครับ โอ้โห ได้ความดุดันในการขับเพิ่มมากนะครับ มันในท้ายของ Ford นะครับ ปีนง่ายครับอย่างที่โอเกิดไปรถ Ford นี่เอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะ ตัวนี้ปีนง่ายนะครับ ขนสัมภาระได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อด้านหลังนิดนึงนะครับ ครับ มาต่อที่ด้านหลังนะครับ อันนี้ของ หก เอ ที ของ Wildtrak นะครับ มีคำว่า Wildtrak ตรงนี้นะครับ โอเค กล้องหลังมีให้เรียบร้อยแล้วฮะ สัญลักษณ์ของ Ford ตรงนี้นะครับ ของตัว Wildtrak ของเจ้าตัวนี้จะดีนะครับ คือฝาท้ายเนี่ยเป็น Easy Lift นะครับ เบามาก กระจังหน้าเดิมๆโรงงานเก็บไว้ให้คุณลูกค้านะครับ นี่ครับ เก็บไว้ให้เหมือนเดิมนะ ถือว่าเบาครับ มีช่องต่อไฟตรงนี้ด้วย นี่ฮะ เราสามารถต่อได้เลยฮะ มีสองช่องนะครับ Easy Lift ครับ เบาครับ เบาฮะ เบา ไม่ต้องมานั่งแบบใช้ใช้ลงใช้แรงออกดันเยอะนะครับ อันนี้คือเบาค่อนข้างมากเลยทีเดียว โอเค นี่ฮะด้านด้านข้างนิดนึงนะครับ น้องโอรีวิวนี่ลูกค้าจะมารับรถแล้วนะครับ เลยต้องรีบถ่ายนิดนึงนะฮะ โอ้โห ต่อที่ด้านหลังด้วยนิดนึงนะครับ ตัวห้องโดยสารนะครับผมครับ เรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ ของตัว Wildtrak เนี่ยเขาจะมีแอร์หลังให้ลูกคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มีที่ต่อชาร์จสายไฟให้เรียบร้อยนะฮะ คือของเบาะ Wildtrak เนี่ยเอกลักษณ์พิเศษเลยครับ มันจะเป็นด้ายนะครับ นี่ครับ ด้ายดิ้นสีเหลืองๆนิดนึงนะครับ เราจะรู้เลยครับว่าเราขับ Wildtrak อยู่นะ นะครับ ก็จะพิเศษพรีเมียมมากๆนะครับ ในส่วนของคาโซฟิกมีเรียบร้อยครับ ใส่ตัวนี้ได้เลยนะฮะ นะครับ ใส่คาร์ซีทได้เลย ก็จะเป็นความปลอดภัยของตัว Wildtrak นะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี แล้วนะฮะเนี่ย นี่คือแบบโอ้โห นี่ขนาดเราจอดในที่สว่างๆเราเปิดไฟ แอล อี ดี ยังสว่างเพิ่มเติมมากนะครับ ที่ใส่เอกสารครับอันนี้ดีมากนะ ลูกค้าชอบบอกเออน้องโอรถกระบะถ้ามีเบาะให้อย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างดีเลยทีเดียว เวลาเราใส่เอกสารเล็กๆน้อยๆครับ เราสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปต่อตรงคอนโซลด้านหน้านิดนึงนะครับผม ตามมาเลยครับ อ่ามาต่อตรงคอนโซลของผู้ขับขี่นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่มากนะครับ ของตัวเจ้าตัว Wildtrak หก เอ ที นะครับ รถมีจำนวนน้อยนะโอบอกได้เลยนะครับ ตัวหก speed เนี่ย มีไม่ค่อยเยอะและโปรดีมากนะครับ จัดดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะครับ ถ้าดาวน์สูงนี่จัดดอกเบี้ยพิเศษไปเลย จะมีคำว่า Wildtrak ตรงนี้ไว้นะครับ นี่ครับ ตรงด้านข้างของผู้โดยสารคนนั่งนะครับ อ่า นี่ครับ เอกลักษณ์เขาอย่างที่เคยเกิดครับเบาะ Wildtrak นะฮะหล่อๆเลย ปรับโหมดการขับขี่ได้พิเศษมากครับ จะเป็นตัวโหมด manual ก็คือสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ มี wireless charge ให้เรียบร้อยนะฮะ อือหือหล่อๆทีเดียวที่วางแก้วขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่มาก วางได้สองแก้วแล้วก็พิเศษครับ จะมีตรงนี้เพิ่มอีกด้วย เนี่ยครับ ตรงข้างๆนะ มีทั้งสองข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคนขับหรือว่าส่วนฝั่งคนนั่งนะครับผมโอเครอครับตัวนี้ตัวเดียวจบเลยครับ หน้าจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโปรพิเศษเนี่ยเป็นโปรอะไรนะครับ ตามมาเลยครับ
มันยังแต่งไม่เสร็จหรอกแต่ว่าผมเรียงเป็น
จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัว Next Gen Wildtrak นะครับผมราคา หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ค่าสีสีขาวเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม จัดโปรพิเศษนะครับ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ สนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้นะ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้โอขาตัวเราไปก่อนนะครับผมครับ สวัสดีครับ